เรื่องของพรบปิโตรเลียมกันบ้างนะคะ ซึ่งอดีตสปชด้านพลังงานนะคะ คุณรสนาโตสิตระกูลก็โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ เตือนสมาชิกสนชบอกว่าหากโหวตกฎหมายปิโตรเลียมผ่านทั้งที่ไม่ฟังเสียงทักท้วงจากหลายฝ่ายเนี่ยอาจจะต้องรับวิบากกรรมต่างๆในอนาคตค่ะ นางสาวรสนาโตสิตระกูล อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือว่าสปชด้านพลังงานเนี่ยนะคะ วันนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจรสนาโตสิตระกูลวันนี้นะคะ บอกว่าวันนี้เป็นวันชี้ขาดว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขพรบปิโตรเลียม และร่างแก้ไขพรบภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จะตัดสินใจโหวตนะคะว่าจะส่งคืนร่างพรบทั้งสองฉบับให้คณะรัฐมนตรีแก้ไขหรือไม่ เนื่องจากว่าร่างแก้ไขพรบทั้งสองฉบับมีสมาชิกสนช ขอแปลยตินอกหลักการของร่างกฎหมายเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าร่างกฎหมายทั้งสองฉบับที่คณะรัฐมนตรีส่งมานั้น ไม่ได้แก้ไขตามผลการศึกษาของสนชตรงประเด็นจุดอ่อน แล้วก็จุดรั่วไหลของรายได้แผ่นดิน ซึ่งประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนั้น ก็เคยได้มีการทักท้วงไปแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งหากไม่มีการแก้ไขหลักการย่อมทำให้การแปลยติของสมาชิกสนชนั้นไม่อาจกระทำได้ หากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวโหวตว่าไม่ส่งคืนให้คณะรัฐมนตรี เพื่อนำไปแก้ไขหลักการให้เป็นไปตามรายงานผลการศึกษาจุดอ่อนของพรบปิโตรเลียมทั้งสองฉบับของสนชเองแล้ว คณะกรรมาธิการผู้โหวตให้เดินหน้าต่อไปจนเข้าสู่ขั้นตอนการโหวตในสภานิติบัญญัติแห่งชาติอาจมีความผิดได้ค่ะ
ทั้งที่การรับทราบข้อเท็จจริงจากรายงานการศึกษาของตนเองและมีประธานองค์กรอิสระถึงองค์สององค์กรทักท้วงไว้ สมาชิกที่ยังโหวตให้ผ่านก็อาจจะเข้าข่ายจงใจเล็งเห็นผลที่จะทำให้รัฐเสียหาย อาจจะเป็นการกระทำที่ละเมิดจริยธรรมของสมาชิกสภานิติบัญญัติเอง ในข้อ แปด ข้อ สิบห้า ข้อ สิบเจ็ด ข้อ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ซึ่งแต่ละข้อจะมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ข้อ แปด สมาชิกและกรรมาธิการจะต้องปฏิบัติหน้าที่และแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเที่ยงธรรม มีความเป็นอิสระ มีจิตสำนึกที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบและเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศชาติ มีสำนึกในบทบาทหน้าที่และดำรงไว้ซึ่งความสามัคคีในหมู่คณะ เพื่อรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของสภา ข้อ สิบห้า สมาชิกและกรรมาธิการพึงให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนอย่างครบถ้วนถูกต้อง ไม่ใช้หรือไม่บิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริง หรือวิจารณ์ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายเพื่อให้ผู้อื่นหรือประชาชนเข้าใจผิด หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือบุคคลอื่นใด ข้อ สิบเจ็ด สมาชิกและกรรมาธิการจะต้องประพฤติและปฏิบัติตนเพื่อให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธา และเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ประชาชน สิบแปด สมาชิกและกรรมาธิการต้องให้ความสำคัญในการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชน ทั้งต้องปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความรวดเร็ว มีอัธยาศัยเสมอภาคเท่าเทียมเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ
ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สมาชิกและกรรมาธิการจะต้องเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอย่างเคร่งครัด และจะต้องอยู่ในกรอบศีลธรรมและจริยธรรม ข้อ ยี่สิบห้า นะคะ สมาชิกและกรรมาธิการจะต้องไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ และไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อน และจะต้องดูแลให้คู่สมรส และบุตรของสมาชิก และกรรมาธิการปฏิบัติเช่นเดียวกันด้วยนอกจากเรื่องของการผิดจริยธรรมแล้วเนี่ยนะคะ คุณรสนายังบอกว่ากรรมาธิการที่โหวตผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวนั้น ยังอาจเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานของรัฐที่กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ดังที่มีการบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่เก้า ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือจะยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาทหรือประหารชีวิตด้วย